แกลืมไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรพ่อ แผ่นดินแกไม่รัก ลูกแกก็ไม่รัก แกสั่งฆ่าไอ้ก้า ด้วยตัวของแกเอง แกมันใจดำ แกฟังฉันนะ วันเนี้ยฉันจะขอเจอหน้าแกเป็นครั้งสุดท้าย ฉันจะไปตายกับไอ้ก้า รอด้วย
พ่อ มึงเป็นคนอโยธยาใช่ไหม แต่มึงกลับสั่งตัดหัวคนอโยธยาด้วยกัน จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ มึงลืมแล้วเหรอพ่อ มึงลืมบ้านเกิดเมืองนอนแล้วเหรอ มึงลืมแผ่นดินที่ฝังรกฝังรากมึงแล้วเหรอพ่อ มึงดูสิ ดูอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ท่านเกิดที่อโยธยา แต่ต้องไปเป็นเชลยศึกแห่งเมืองพม่า เป็นเวลา 10 กว่าปี พระองค์ท่านไม่มีความสุขเลย ชาวพม่าตราหน้าพระองค์ท่านว่าไอ้เชลย แต่พระองค์ท่านไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียด แต่พระองค์ท่านเก็บความแค้นไว้ในใจ จำวิชาเพลงยุทธ วิชาเพลงสงคราม เพื่อที่จะกลับมากู้กอบเอกราชของเราไงพ่อ แต่โอกาสนั้นก็มาถึงจริงๆ พระองค์ท่านได้กลับสู่เมืองอโยธยา แต่พระองค์ท่านหาได้เสวยสุขไม่ พระองค์ท่านอยู่บนหลังม้า บนหลังช้าง เกณฑ์ชาวบ้านมาฝึกปรือเพลงดาบเพลงทวน เพื่อออกศึกออกสงคราม เพื่อที่จะกอบกู้เอกราชแล้วกลับมาคืนไงพ่อ ชาวอโยธยาจารึกพระองค์ท่านว่าเป็นวีรบุรุษแห่งอโยธยา แต่มึง คนอย่างมึง ลืมแผ่นดินเกิด แผ่นดินที่ฝังซากพ่อแม่มึง กูขอจารึกมึงพ่อ ว่ามึงไอ้คนขายชาติ ไอ้คนขายแผ่นดิน
นี่สิ คำที่เขาพูด ข้าวกรุงศรีมันไม่มียาง พ่อเป็นคนไทย เป็นคนกรุงศรีโดยกำเนิด แต่กลับมาหลงเมืองพม่า สั่งฆ่าคนไทยด้วยกัน และที่สำคัญคนไทย ไม่ใช่ใคร มันคือลูกของแก จิตใจพ่อโหดเหี้ยมตั้งแต่น้อยเติบใหญ่ กิตติศักดิ์ของขุนไกรล่ำลือไปทั่ว ว่าเป็นผู้ได้มากฝีมือในการศึกการสงคราม แต่พ่อใช้ฝีมือของพ่อ มาช่วยพม่า มาช่วยศัตรู ทำร้ายคนกรุงศรีด้วยกัน ฉันเกิดรุ่นหลัง ฉันก็ยังรู้จักรักชาติบ้านเมือง ด้วยปู่ย่าตายายสั่งสอน เรื่องราวของชาวบ้านบางระจัน จารึกอยู่ในห้วงความรู้สึกของคนกรุงศรี สละชีพเพื่อชาติบ้านเมือง พ่อ ชาวบ้านบางระจันก็เป็นชาวบ้าน ทำไร่ไถนา เขาไม่ได้มียศมีตำแหน่งเหมือนแก แกมันเป็นถึงแม่ทัพอะพ่อ แต่แกกลับขายชาติ ชาวบ้านบางระจันไม่มีอาวุธ มีเพียงดาบ กลับยืนสู้ พม่าไม่ถอยแม้แต่ก้าวตีน แม้นพม่าจะบุกตีค่ายบ้านบางระจันถึงเจ็ดครั้งเจ็ดคราวแต่ก็ไม่แตก เขาเป็นชาวบ้าน เขายังน่าสรรเสริญกว่าพ่อ ซึ่งเป็นแม่ทัพที่ ทั่วพื้นแผ่นกรุงศรี แดงฉานไปด้วยเลือด ด้วยเนื้อ ของชาวกรุงศรีที่มีจิตใจปกป้องแผ่นดิน ไม่กลัวตาย ไม่เสียดายชีวิต ผิดกับพ่อคงจะเสียดายชีวิต ชีวิตของพ่อมันคงมีค่ามากกว่าชาติบ้านเมืองทั้งนั้น พ่อถึงขายชาติบ้านเมือง ยอมแม้แต่จะฆ่าลูกของตัวเอง
เลิกร้องได้แล้ว เลิกร้องได้แล้ว
แม่แม่ โลกจะจารึกชื่อของขุนไกร ในบทบาท ของคนขายชาติ แม้ร่างกายของพ่อ จะแตกดับสลายไปนานเท่านานเพียงใด แต่จิตวิญญาณของพ่อ จะถูกประนามหยามเหยียด จากคนกรุงศรี จำใส่หัวพ่อไว้ ว่าชีวิตของฉัน ชีวิตเล็กๆของฉัน ฉันสละเพื่อชาติบ้านเมือง ถึงแม้มันจะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม แต่มันจะสลักอยู่ในใจของพ่อเสมอ ว่าฉัน ตายพร้อมกับเพื่อน ตายเพราะไอ้คนขายชาติ
พี่ขุนไกร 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 พี่ขุนไกรจริงๆด้วย พี่จริงๆด้วย พี่รู้ไหมฉันตามหาพี่มาตลอด หลายปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยท้อถอยกับการที่จะตามหาพี่เลย แล้วจะได้ลูกมาตามพี่ พี่ได้เจอไอ้กล้าหรือยังจ๊ะ ไอ้กล้าล่ะ
ทุกคนจงฟัง เป็นคำสั่งของขุนวังมังนารา ให้ตัดหัวไอ้กล้าบัดเดี๋ยวนี้
กล้า กล้าลูกแม่ พี่ขุนไกร ไอ้กล้าลูกของเราพี่ มันกำลังจะโดนฆ่า ขุนวังมังนารากำลังจะฆ่ามัน พี่ไปช่วยลูกหน่อยนะ กล้าลูก พี่ไปช่วยลูกหน่อยนะจ๊ะพี่ขุนไกร เดี๋ยว
ขุนวังนางนาราคนนั้น ก็คือพี่เอง
หมายความว่ายังไง พี่สั่งฆ่าลูกเหรอ พี่สั่งฆ่าลูกเหรอ พี่สั่งฆ่ามันเหรอ พี่ทำได้ยังไง ตอบมาสิ พี่สั่งฆ่ามันเหรอ มึงฆ่าลูกเหรอ มึงตอบกูมา มึงฆ่าลูกเหรอ มึงทำได้ยังไง มึงทำได้ยังไง มึงฆ่าลูกกูได้ยังไง มึงรู้ไหม ว่าหลายปีที่ผ่านมา กูอีพิกุลคนนี้ไม่เคยสนใจเลย ใครจะมาด่ามึงยังไงกูไม่สน เพราะกูรักมึง กูเทิดทูนมึง กูเคารพและให้เกียรติมึงขนาดไหน กูคิดเสมอว่ามึงไม่มีทาง มึงไม่มีทางที่จะขายชาติขายแผ่นดิน แต่กูอีพิกุลมันคิดผิด วันนี้กูได้มาเห็นกับตาแล้ว ว่ามึงคือคนกบฏ มึงขายชาติขายแผ่นดินจริงๆ แล้วกูเอง กูเองที่ผิด กูให้ลูกกูมาตาย กูเป็นคนใช้มันให้มาตามมึง แล้วกู กูไม่เหลืออะไรแล้ว กาลูกแม่ขอโทษ ใช่สินะ พ่อกูมึงอย่ามายุ่งกับกูมึงไม่ใช่คนไกลคนเดิม มึงไม่ใช่ผัวกูอีกต่อไปแล้ว ไอ้สิ กูมันไม่เหลืออะไรแล้ว ชีวิตกูอีพี่กุล มีเพียงลูกกูที่เป็นกล่องดวงใจของกู และมึงกลับมาขยี้หัวใจของกูจนแหลกเป็นจุน มึงฟังกูนะ ไอ้ขุนไก่ อ๋อ ไม่ใช่สิ ไอ้ขุนวังมังงา แห่งแผ่นดินพม่า วันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกกูไอ้กา กูอีพี่กุลคนนี้จะขอเคียงข้างลูกกู ถ้ามันตาย กูก็จะตายเคียงข้างลูกกู ส่วนมึง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมึงกับกูขาดกัน ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆมึงกับกูอย่าเจอกันอีกไอ้คนนี้ไอ้สารเลว กาลูก กาลูกแม่
อนิจจาเจ้าขุนไกร ทุกคนตราหน้าว่าขายชาติขายแผ่นดิน ทุกคนหารู้ไม่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไป เพื่อรักษาแผ่นดินกรุงศรี ลูกเด็กเล็กแดง พระเถรเณรชี แม้แต่สายเลือดของตน ก็ปิดชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินกรุงศรี แต่คำพูดของทุกคนนั้น ทำให้ขุนไกรหยุดคิดได้ว่า เลือดทุกหยด พร้อมรถ ราชแผ่นดิน เราพร้อมสิ้นลมหายใจ อวสาน ถ้าแผ่นดิน เราซึ่งมารุกราน เรืองร่างไร้วิญญาณ เราก็ยอม
ไอ้กล้า ไอ้กล้า กล้าลูกพ่อ
ทุกคำพูดของทุกคนทำให้เจ้าขุนไกรหยุดคิด นึกถึงลูกชายเจ้ากล้า ณ ลานประหารชีวิต
ได้เวลาประหารนักโทษแล้ว เบิกตัวเพชฌฆาต